สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Lisa
ภาพเซลีนก็ต้องเป็นภาพขาวดำ สไตล์พ่อเฮดี้ก็ต้องเป็นภาพขาวดำ นี่เป็นเอกลักษณ์ของเซลีนไปแล้ว ภาพนี้เป็นภาพขาวดำที่มีเสน่ห์มาก และน้องลิซ่าก็สวยด้วย แต่ว่าภาพนี้กับภาพนี้ผมทรงเดียวกันเลย ผมยาวทรงเดียวกันด้วย คงถ่ายวันเดียวกันแน่เลยใช่ไหมน้องลิซ่า น่าจะถ่ายวันเดียวกันคงแค่เปลี่ยนชุด เมื่อลิซ่ามาขายของต่อให้พวกเราไม่ค่อยพอใจแบรนด์สักเท่าไหร่ เพื่อน้องลิซ่าแล้วเราก็ต้องเพิ่ม engage ให้น้องลิซ่ากันนะ เพิ่ม engage ให้เยอะๆนะคะทุกคน แค่เห็นน้องลิซ่าลงภาพก็ดีใจละ ให้หายคิดถึงหน่อย ถึงแม้ช่วงนี้น้องลิซ่าจะไม่ค่อยมีผลงานแต่ก็เป็นที่พูดถึง และเป็นที่จับตามองตลอด เพราะตอนนี้ลิซ่ายังติด top แปด ผู้ทรงอิทธิพลบนแพลตฟอร์ม อินสตาแกรมแบบไม่แบ่งหมวดหมู่ ไม่แบ่งประเทศและยังติด top สาม ในหมวดดนตรีแบบไม่แบ่งประเทศประจำเดือนพฤศจิกของสัปดาห์นี้ อิทธิพลน้องลิซ่าไม่ธรรมดานะจ๊ะ ขนาดช่วงนี้ไม่มีงานก็ยังติด top อิทธิพล นี่เป็นดาราดังที่ชื่อ emma โคเอน follow อินสตาแกรมของลิซ่าด้วย เอมม่าที่เล่นซีรีส์ The Crown ที่แสดงเป็นเจ้าหญิงไดอาน่า ก็ต้องยอมรับว่าดาราดังหลายๆ คนที่ follow ไอ จี ลิซ่า ดีใจแทนน้องลิซ่าที่มีคนรักมากมาย นี่เป็นความตื้นตันแทนชาวกัมพูชาที่ลิซ่าได้ส่งข้อความถึงนักเรียนของ พี เอส อี องค์กรช่วยเหลือเด็กยากไร้ ลิซ่าได้ส่งข้อความกล่าวว่า สวัสดี ฉันคือลิซ่าจากแบล็คพิงค์ ฉันชอบทักทายเพื่อนๆ และแฟนๆ ของฉันในกัมพูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กและเยาวชนเหล่านั้นที่อยู่ภายใต้การดูแลของ พี เอส อี ในพนมเปญ ไม่ว่าแผนและความฝันของคุณจะเป็นอย่างไรจงจำไว้ว่าอย่ายอมแพ้แม้ว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นในช่วงเวลาในชีวิตก็ตาม ฉันมีทั้งขึ้นและลงหลายครั้งในช่วงปีที่เป็นเด็กฝึก ไม่ว่าคุณจะมีแผนหรือฝันถึงอนาคตไว้ว่ายังไง จงจำให้ขึ้นใจว่าอย่ายอมแพ้ค่ะ ถึงแม้บางครั้งจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้าง ฉันเองก็มีช่วงสุขและทุกข์เหมือนกันตอนเป็นเด็กฝึก แต่ก็ต้องเข้มแข็งและมองโลกในแง่บวกเข้าไว้ ทำให้ฝ่าฟันพวกมันมาได้เสมอ ขอให้ทุกคนโชคดีและเข้มแข็งไว้นะคะด้วยรัก และน้องลงชื่อลิซ่า และลิซ่าได้บริจาคเงินให้กับโครงการของทาง พี เอส อี เป็นการส่วนตัวด้วยค่ะ แสนดีที่สุดเลยลาลิสาของพวกเรา โครงการนี้แองเจลินาโจลีก็เคยร่วมบริจาคโครงการนี้ด้วย เรียกได้ว่าคนดังระดับโลกทั้งสองร่วมบริจาคโครงการ พี เอส อี ในพนมเปญประเทศกัมพูชา เป็นผู้ใจบุญทั้งสองคนเลย
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ